เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมครับว่า Silver Chariot ของโปนาเลฟจริงๆแล้วมันสามารถถอดเกราะได้ ในภาค 3 เราได้เห็นมันทำแบบนี้อยู่ 2 ครั้ง ครั้งแรกตอนสู้กับอับดุลที่ถอดเกราะออกแล้วเร็วขึ้นจนเกิดภาพลวงตา และตอนที่ 2 คือตอนที่โดนดาบอนุบิสครอบงำ มันก็ถอดเกราะอีกครั้งทำให้ทั้งเร็วและโหดขึ้นไปอีก ทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียกันบ้าง ข้อดีคือ 1. เพิ่มความเร็วสูงสุด เมื่อเกราะหนักถูกถอดออกทำให้ Silver Chariot เคลื่อนที่ได้ไวมากขึ้น จนสามารถสร้างภาพลวงตาได้ ดีมากสำหรับเอาไว้ใช้โจมตีศัตรูอย่างรวดเร็ว หรือเพื่อหลบหลีกศัตรู 2. เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและเคลื่อนไหวได้ยืดหยุ่นมากขึ้น ข้อเสียก็คือ 1. ลดการป้องกันลงมาก เมื่อถอดเกราะแล้วก็ทำให้ลดความทนทานต่อการโจมตี นับว่าเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่มากเลยทีเดียว 2. ใช้พลังเยอะและเหนื่อยง่าย การที่เคลื่อนที่แบบเร็วสุดๆทำให้ผู้ใช้ต้องควบคุมร่างกายและพลัง Stand อย่างเต็มที่ แล้วเพื่อนๆว่ามี Stand ตัวไหนอีกที่ถอดเกราะหรือเปลี่ยนรูปแบบแล้วโหดขึ้นบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับ